ณโอกาสบัดนี้ก็ถึงเวลาของการฟังธรรมแล้ว ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงตั้งในการสงบกายสงบจิตใจพร้อมที่จะฟังธรรมะ เหตุผลในทางพระศาสนาเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิดใจตามสมควรแก่โอกาส และเวลาต่อไปวันนี้ก็จะได้บรรยายมงคล 38 ประการ มงคล 38 ประการนั้นบรรยายมาถึงมงคลที่ 18 แล้ว ซึ่งจะได้อธิบายมงคลที่ 18 นะ 17 ผ่านไป 18 ก็คืออนาวัชชานิกัมมานิ การงานที่ไม่มีโทษ การงานที่ไม่มีโทษคืออย่างไร งานที่ไม่มีโทษคืองานไม่ ก่อเวรเบียดเบียนผู้อื่นไม่มีโทษแก่ตนเองและผู้อื่น ผู้มุ่งพัฒนาชีวิตอาชีพต้องเว้น 1 การค้าอาวุธ 2. การค้ามนุษย์ 3. การค้ายาพิษ 4. การค้ายาเสพติด 5. การค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า อาชีพดังกล่าวผิดจริยธรรมขั้นพื้นฐานของพุทธศาสนาคือศีลห้า เป็นการส่งเสริมให้ละเมิดศีลธรรม คุกคามความสงบสุขของสังคมหรือสันติภาพของโลก การงานที่ไม่มีโทษคือการฝึกตนเองตามสิกขาบทที่พระเจ้าทรงวางไว้ ให้สอดคล้องกับการชีวิตประจำวันได้แก่ฝึกตัวเองให้อยู่ในศีลห้า ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติ ศีลห้าเนี่ยถือว่าเป็นนิจจศีล เป็นศีลประจำของมนุษย์ ทางมหาเถรสมาคม ก็ได้รณรงค์ ให้มีการรักษาศีลห้า สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช และพระเถระ ท่านก็รณรงค์ให้ประชาชนทุกหมู่บ้าน มีศีลโดยเฉพาะศีลห้า ถ้ามีศีลห้าแล้วทำให้เกิดความสามัคคีเกิดความปรองดอง เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ถือเราไม่ถือเขาเข้ากันได้ ทำให้เกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไม่ยากไม่จนตามที่พระท่านให้ศีลแล้วสรุปสีเลนะสุขติยันติ สุขติเนี่ยไปดีมาดีโชคดีมีชัยทั้งโลกนี้โลกหน้า สีเลนะโภคสัมปทา หมายความว่าโภคสมบัติ ที่เรามีอยู่ก็ไม่สลายไปเพราะเรามีศีลห้า แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยสมัยนี้ไปเที่ยวบาร์ครับมีระเบิดนู่นนี่ ทำให้เกิดความเดือดร้อนทำให้ไม่สบายใจ เราเว้นอบายามุขที่เป็นผี บรรดาผีมีอยู่หกขอยกแจ้งไม่ได้แกล้งซ้ำเติมเสริมใส่ร้าย มีบัญญัติตรัสอ้างทางอบายเป็นทางร้ายอัปรีของผีมาร ผีที่หนึ่งชอบสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองชอบเที่ยวเตร่ยามวิกาล ไม่รักบ้านลูกเมียพาเสียคน ผีที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ชอบเว้นบาครับละครโขน ผีที่สี่ชอบควบทบคนทั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น ผีที่หกชอบเกียจค้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีไม่ดีเอ่ย มาเผาศพทั้งทีมาเผาผีกันเสียบ้าง การทำงานที่ดีก็คือต้องเว้นสิ่งที่เป็นโทษเหล่านี้ อาณวัชชานี้เป็นโทษเราก็เว้นสิ่งที่ไม่ดีเป็นโทษเราทำสิ่งที่ดี เราก็จะไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรา ดังนี้เป็นต้น รักษาศีลอุโบสถ ในวันพระ15 ค่ำ 8 ค่ำข้างขึ้นข้างแรม เราก็จะทำให้เกิดในสวรรค์ เกิดชาติหน้าฉันใดเราก็ไปเกิดในสวรรค์ เพราะรักษาศีลอุโบสถมีอุโบสถวิมาน นี่รักษาศีล10นี้เป็นสำหรับของสามเณร เณรก็มีศีล10นะเพิ่มเข้ามา จากศีล8นะ มีชาตรูปราชตะเข้ามาอีกหมายถึงเงินและทองเงินทองที่ว่านี้เงินพดด้วง หมายถึงเงินจริงๆพวกเหรียญต่างๆหาใช่กระดาษเช็คหาใช่กระดาษแบงค์ในหลวงไม่ ซึ่งอัฏฐาจารย์หรือต่างๆนั้นเขาแปลผิด ชาตรูปราชตังนั้นหมายถึงธาตุเงินธาตุทอง ถึงจะถูกต้อง ฝึกฝนตนเองให้ตั้งอยู่ในศีล227ของภิกษุสามเณรฝึกฝนให้เสียสละบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเช่นบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์เป็นต้น อานิสงส์การทำงานไม่มีโทษ มีส่วนสร้างความสงบสุขแก่สังคม ไม่ต้องโทษ เพราะการงานที่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ต้องระแวงภัยจากคนอื่น มีส่วนพัฒนาสังคมเป็นพื้นฐานเพื่อความเจริญชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความสันติภาพของโลก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการงานไม่มีโทษเป็นอุดมมงคล อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังการงานไม่มีโทษเนี้ยเป็นมงคลแก่ชีวิต เราท่านทั้งหลายก็ทำมงคลให้เกิดขึ้นโดยการ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในการงานที่ถูกต้องที่ดีงามเหล่านี้เป็นต้น นี่แหละเราท่านทั้งหลายก็ชื่อว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้ทำการงานไม่ให้เป็นโทษดังที่กล่าวมาหนึ่งเป็นงานที่สุจริตทำทั่วไปสัมมาอาชีวะ ทำไร่ทำนาทำธุรกิจราชการ 2. เป็นงานที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรม ไม่เป็นงานที่เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเป็นงานที่ทำแล้วให้เกิดความชื่นชมภูมิใจพอใจ 4. เป็นการงานไม่ผิดศีลธรรม ไม่เป็นงานที่ทำร้ายทำลายแต่เป็นงานที่สร้างสรรค์จันโลกสังคมให้ดีขึ้น 5. เป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมายอยู่ในกรอบอันดีงามของกฎหมายบ้านเมืองไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่สังคมส่วนรวมไม่เป็นเพื่อความแตกแยกสร้างความร้าวฉานในสังคมหากยึดตามมรรคก็คือ ทางประเสริฐที่พระเจ้าทรงแสดงไว้เอามาใช้ประยุกต์ได้ มนุษย์ชนได้เดินอันเกี่ยว การงานสองเส้นก็คือ 1. สัมมากัมมันตะการงานที่ชอบ เว้นการกายทุจริต 3 คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม 2 สัมมาอาชีวะ การความเป็นอยู่ที่ชอบเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบเว้นจากการเลี้ยงพิษในทางที่ผิด มิจฉาวนิชชา5ประการอาชีพที่ไม่ควรทำชาวพุทธก็คือ 1. การค้าขายมาอาวุธการค้าขายมนุษย์ การค้าขายยาพิษการค้าขายยาเสพติด การฆ่าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า เหล่านี้ งานที่ไม่มีโทษงานดีไม่มีโทษก่อประโยชน์ต่อปวงชน เมื่อทำนำส่งผลพาทุกคนสู่เกษม สัมมาชีวะความเป็นอยู่ชอบกอบธรรมะให้ปรีเปรมเลี้ยงตนผลอิ่มเอมสุขใจเหลือเมื่อทำไป จงละมิจฉาชีพความเป็นอยู่ที่ผิด จงเร่งรีบหนีห่างไกล อย่ากลัวมัวสนใจจงหลีกไปหากไม่ดีเช่นการค้าอาวุธจงรีบหยุดอย่าได้มี ยาพิษปริชีวี สิ่งชีพ สิ่งเสพติดอย่าคิดขายอีกทั้งค้ามนุษย์ ชั่วสุดสุดก่อเสียหายอย่าทำนำอาบายจะพาตัวสู่ชั่วทราม ค้าเนื้อและค้าสัตว์ ก็บ่งชัดไม่น่าทำเพราะคืออาชีพนำสู่การฆ่าไม่ปราณีงานใดไม่มีโทษขอจงโปรดคิดให้ดีไตรตรองดูอีกทีแล้วรีบทำตามกำลังแน่นอนผลแห่งดีย่อมเป็นที่มีความหวังทำดีได้ดีดังพุทธองค์ทรงประทานยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังลภเตปรัง กัลยาณการีกัลยาณังบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วได้รับผลชั่วท้ายที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยประทานพรอำนวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร